สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโปรเน็ตของทั้ง 3 ค่ายนะครับที่เป็นระบบเติมเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC หรือว่าทาง TRUE นะครับ ทีนี้เนี่ยมาเดือนนี้เนี่ยจัดเต็มทั้งตั้งแต่ 2 เมก 4 เมก แล้วก็ 10 เมกเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว 2 เมก 4 เมก 10 เมกเนี่ยมันก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาจะไม่ทำแล้วนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าพอเช็คไปเช็คมานะครับ มันยังมีการต่อโปรอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็เลยมาอัปเดตสำหรับโปรเดือนกันยากันสักเล็กน้อยนะครับว่าโปรเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตกันไปมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับทั้ง 3 ค่ายนะครับที่เป็นระบบเติมเงินนะครับ พร้อมทั้งนะครับยังมีโปรที่สามารถที่จะโทรได้ทุกเครือข่ายด้วยนะครับ ทีนี้รายละเอียดและวิธีการสมัครแล้วก็เงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวโปรเน็ตที่ผมนำมาเสนอนี้นะครับ เป็นโปรของระบบเติมเงินนะครับ ทั้ง 3 ค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC แล้วก็ทาง TRUE นะครับ ซึ่งเจ้าตัวโปรตัวนี้เนี่ยเป็นโปรสำหรับเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ในกรณีที่เป็นลูกค้าเก่าอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้โปรนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวโปรนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ แล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ไม่พอนะครับ ต้องสมัครแพ็กเกจเหล่านี้เนี่ยไม่เกิน 7 วันหลังจากวันที่คุณลงทะเบียนนะครับ แต่ว่านะไหนๆคุณก็ได้เบอร์ใหม่มาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าจะต้องสมัครแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งนั่นแหละนะ ทีนี้เนี่ยแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นแพ็กเกจตัวเลือกหนึ่งนะครับที่คุณเนี่ยสนใจ ทีนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า โอเคครับ ก็มาเริ่มถึงวิธีสมัครของทั้ง 3 ค่ายกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับแพ็กเกจตัวนี้นะครับจะมีให้ตั้งแต่ 10 เมก 4 เมก แล้วก็ 2 เมกนะครับ ขึ้นกับความเร็วที่คุณเลือกนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจทั้ง 3 อันนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจที่ limit speed ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ไม่มีการ limit Data ในการใช้งานนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ limit speed ในการใช้งานนะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่มี fair rate usage นะครับ ก็คือ อินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณจะได้ 10 เมกเนี่ยตลอดไปทั้งเดือนเลยนะครับ โดยที่ไม่จำกัด Data นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเจ้าตัวโปรตัวนี้เนี่ยสำหรับเบอร์นี้เนี่ยสำหรับผู้ที่เปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครเจ้าตัวแพ็กเกจเนี่ยไม่เกิน 7 วันหลังจากที่เปิดเบอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยในกรณีที่คุณไม่แน่ใจนะครับว่าจะสามารถกดสมัครได้หรือสมัครไม่ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับหลังจากที่คุณเปิดเบอร์นะครับ เปิดเบอร์แล้วเนี่ยคุณเนี่ยยังไม่ต้องทำการเติมเงินเข้าไปนะครับ ให้คุณเนี่ยกดโค้ด ที่ใช้ในการสมัครของแต่ละค่ายนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณอยู่ AIS เนี่ยคุณต้องการโปรเน็ต 10 เมกนะครับ ตัวนี้ ให้คุณกดเนี่ยดอกจัน777ดอกจัน9159แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับแล้วรอให้ระบบเนี่ยทำการดำเนินการนะครับเพื่อแจ้งว่าโอเคเงินของคุณเนี่ยไม่พอในระบบนะครับหมายความว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสมัครได้แต่ว่าคุณเนี่ยมีจำนวนเงินไม่พอนะครับให้คุณเนี่ยใส่เติมเงินเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการกดสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ ส่วน DTAC ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ให้กด ตามนี้ก่อนเลยก็กดดอกจัน104ดอกจัน517ดอกจัน923 6292แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อทดลองดูก่อนว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับในกรณีที่ ได้หรือไม่ได้ยังไงหรือว่าระบบฟ้องว่าจำนวนเงินไม่พอนะครับก็ให้คุณเนี่ยเติมเงินเข้าไปแล้วกดสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง TRUE ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน4 เมกหรือว่า2เมกนะครับก็ตาม speed นะครับ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย เน็ต10เมก4เมก2เมกเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าพูดถึงผมพูดถึง2เมกก่อนนะครับ2เมกเนี่ยเป็น speed ที่น้อยที่สุดนะครับ2เมกเนี่ยในกรณีที่คุณเนี่ยถ้าเทียบไม่ง่ายนะครับในกรณีที่คุณดู YouTube เนี่ยคุณอาจจะดูที่ความละเอียดแบบลื่นๆเนี่ยอยู่ที่ 480p นะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือเจ้าตัวเน็ต2เมกเนี่ยเหมาะกับคนที่ใช้ในส่วนของ LINE หรือว่า Facebook นะครับในกรณีที่หรือว่า Twitter นะครับในกรณีที่อ่านเป็นเทคหรือเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับมากกว่าไม่เหมาะกับในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ ส่วน เจ้าตัว4เมกนะครับ speed 4เมกนะครับลื่นๆก็ประมาณ720นะครับหรือว่าเจ้าตัว1080เนี่ยอาจจะดูได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณเนี่ยอยู่เคลื่อนที่ไปเรื่อยหรือว่าอยู่ในที่ที่สัญญาณของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับอาจจะกระตุกสักเล็กน้อยนะครับก็แนะนำนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ให้ดูที่ 720p นะครับส่วน10 เมกนะครับต้องบอกว่าดู YouTube ได้เป็น Full HD นะครับสามารถที่จะ live stream อะไรได้นะครับที่เจ้าตัว10 เมกเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่าบอกตรงว่าเจ้าตัว10 เมกเนี่ยราคาแพ็กเกจต่อเดือนของเขาเนี่ยอยู่ที่300 บาทเท่ากันทั้ง3ค่ายนะครับนะตรงนี้ ส่วน4 เมกเนี่ยก็อยู่ที่ราคาเนี่ยเดือนละ200 บาททั้ง3ค่ายเช่นเดียวกันนะครับส่วน2 เมกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ150 บาทนะครับอาจจะดูว่าเฮ้ยจาก150เป็น200เนี่ยมันต่างกันแค่50 บาทนะครับจาก2เมกเป็น4เมกเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยที่เลือกเนี่ยผมแนะนำให้คุณเลือกอยู่ที่4เมกดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคิดว่า เน็ต speed ที่4เมกเนี่ยเพียงพอนะครับแต่ว่า ไหนๆก็ limit Data อยู่แล้วนะครับแนะนำว่าให้ใช้เป็น10เมกไปเลยนะครับก็เดือนละ300 บาทเท่านั้นเองนะครับตรงนี้อ่ะก็แน่นอนนะครับอย่างที่บอกว่า ทั้ง3ค่ายนะครับไม่จำกัด Data นะครับแต่ว่าจำกัดในส่วนของความเร็วไว้นะครับตรงนี้อ่ะซึ่ง ทั้ง 3 ค่ายนะครับ สามารถที่จะทำการแชร์ hotspot ได้เหมือนกันทั้ง 3 ค่ายนะครับ แต่ว่าไม่รวมในส่วนของการส่ง SMS นะครับ ไม่รวมในส่วนของการส่ง SMS หรือว่าการโทรออกนะครับสำหรับแพ็กเกจเจ้าตัวนี้นะครับนะแต่ว่าต้องบอกว่าซิมเติมเงินนะครับ มันมีซิมบางประเภทของแต่ละค่ายเนี่ยทำให้สามารถที่จะโทรฟรีในเครือข่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องลองดูนะครับว่าคุณต้องการซิมเติมเงินประเภทไหนของแต่ละค่ายนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยต้องการสมัครโปรเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับโทรนอกเครือข่ายนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ค่ายเนี่ยจะมีโปรนะครับที่ให้โทรนอกเครือข่ายได้ 15 นาทีนะครับ อย่างเช่น AIS นะครับก็กดตามนี้เลย ถ้าเกิดคุณใช้ DTAC นะครับก็กดสมัครตามนี้ TRUE ก็กดตามนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยต้องบอกว่า A เนี่ยอาจจะกระโดดสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ 59 บาท เจ้าอื่นเนี่ยก็อยู่ที่ 50 บาทรวมแวตแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโปรโมชั่นนี้นะครับก็สามารถที่จะสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยานะครับถึง 30 กันยายนนะครับ ส่วนเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเจ้าตัวโปรตัวนี้นะครับ ใช้ได้เฉพาะเบอร์ใหม่นะครับ ก็คือเบอร์ที่ลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยไม่เกิน 7 วันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับใครเนี่ยที่เน้นเนี่ยเจ้าตัวเน็ตอย่างเดียวนะครับไม่ได้เน้นแพ็กเกจในส่วนของการโทรออกนะครับ ผมแนะนำนะครับไปใช้พวกซิมที่เป็นซิมคงกระพันนะครับของทาง DTAC หรือว่าซิมเทพของทาง TRUE นะครับ อย่าง AIS เนี่ยก็มีซิมมาราธอนนะครับที่สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวแพ็กเกจ3ตัวนั้นเนี่ยคุณจะต้องมันจะเป็นซิมที่คุณเนี่ยเหมาจ่ายรายปีไปนะครับ ก็คือปีหนึ่งเนี่ยคุณจ่ายเท่านี้เลยนะครับ ซึ่งราคาเฉลี่ยต่อเดือนเลยเนี่ยค่อนข้างถูกมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนั้นนะก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ผมทำเอาไว้แล้วนะครับของทั้ง 3 ค่ายว่า แต่ละตัวเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ